ปัจจุบันนะครับคนก็เป็นโรคไตมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับโรคไตเนี่ยไม่มีอาการที่ชัดเจนแน่นอนนะครับแต่อาการหลักๆของคนเป็นโรคไตเนี่ยก็จะมีอาการอ่อนเพลียเท้าบวมน้ำมีการปวดเมื่อยเอวหลังนะครับปัสสาวะเป็นฟองและปัสสาวะบ่อยครับ จะดีกว่าไหมฮะที่เราเนี่ยนะรู้ทันรู้ว่าเรามีอาการเหล่านี้เนี่ยให้กลับมาดูแลตัวเอง ดูแลตามหลักของธรรมชาติในแบบฉบับของแพทย์แผนจีนการเสริมพลังบำรุงไต ช่วยไตแข็งแรงครับ การฟื้นฟูไตทำให้เราห่างไกลจากโรคไตด้วยครับ การยืดระยะการฟอกไตนะครับหลายคนนะครับก็จะรู้ตัวนะก็สายไปซะแล้วนะครับเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตต้องฟอกไตแล้วการรักษาไตในแบบแพทย์แผนจีนนะครับก็คือการช่วยขับพิษของเสียในร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยปรับประสิทธิผลในการทำงานของไตนะฮะบรรเทาอาการต่างๆเช่นอ่อนเพลียไม่มีแรงเท้าบวมน้ำขับถ่ายยากนะครับปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะบ่อยช่วยบำรุงไตขับของเสียยืดระยะเวลาในการฟอกไตด้วยครับ
อวัยวะไตนะคะในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตค่ะและเป็นรากฐานของอวัยวะภายในและหยินหยางในร่างกายเมื่ออายุมากขึ้นพลังของไตลดน้อยลงจะส่งผลทำให้เรามีโอกาสเกิดโรคต่างๆขึ้นมาได้ค่ะซึ่งถ้าหากนะคะว่าเราดูแลไตไม่ดีนะคะก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้นะคะแผนกโรคไตนะคะยังคงให้การดูแลรักษาภาวะแทรกซ้อนทางไตซึ่งส่งผลทำให้เหมือนกับว่าเกิดโรคไตเรื้อรังนะคะสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้เกิดโรคภาวะไตเรื้อรังเนี่ยคือโรคเบาหวานและภาวะความดันโลหิตสูงหากเรานะคะพบว่าเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนทางไตได้เร็วนะคะและรีบบำรุงไตเนี่ยจะทำให้ควบคุมปัจจัยเสี่ยงชะลอการดำเนินโรคเพื่อป้องกันความรุนแรงของโรคและคุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ อีกอย่างหนึ่งผู้ป่วยฟอกไตนะคะยังคงสามารถทานยาจีนได้โดยส่วนมากเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียไม่อยากอาหารหรือว่าเหมือนกับว่าคันตามผิวหนังนะคะจุดมุ่งหมายในการรักษาของผู้ป่วยฟอกไตนะคะเพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยดีขึ้นไตในทางแพทย์แผนจีนนะคะยังดูแลในเรื่องของพวกระบบทางเดินปัสสาวะผู้ป่วยที่เป็นปัญหาเรื่องระบบขับปัสสาวะนะคะในทางแพทย์แผนจีนเราจะเน้นในการดูแลไตเพื่อทำให้อาการปัสสาวะดีขึ้นค่ะ